อุโบสถขันธกะ ความเป็นมาของการสวดปาติโมกข์ ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารได้ทรงรำพึงว่า พวกปริพาชกและพวกอัญเดียรถี ต่างประชุมแสดงธรรมในวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำแห่งปักษ์ เป็นการเชิญชวนและโน้มน้าวคนทั้งหลายให้เกิดความรัก ความเลื่อมใส และนับถือในลัทธิมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้นแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงปรารภเรื่องนี้กับพระพุทธองค์ และขอให้พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ได้ประชุมแสดงธรรมในวันดังกล่าวด้วย เพื่อให้ประชาชนทั้งหลายเกิดความศรัทธามากขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นด้วย และทรงประกาศในที่ประชุม อนุญาตให้ประชุมแสดงธรรมในวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำ เป็นประเพณีสืบไป ต่อมา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพิจารณาเห็นว่า สิกขาบททั้งหลายที่พระองค์ทรงบัญญัติแล้ว ควรประมวลลงเป็นปาติโมกขุเทศ และให้ถือการแสดงปาฏิโมกข์เป็นอุโบสถกรรมของพระสงฆ์ต่อไป ครั้นแล้วจึงประกาศในที่ประชุมสงฆ์ให้ถือการทำอุโบสถและการสวดปาฏิโมกข์เป็นประเพณีต่อไป